คุณพี่ ฉันชนกเข็มไทยสงฆ์คุณพี่ณัฐพรเข็มไทยสงฆ์พร้อมกับนางวลังคณานาคำคานหงสีทอง
หาแล้วบ่เห็นหาลิปสติกบ่เห็น เข้ามาแล้วก็หลงหน้าหลงหลังจักเอาหยังไว้ไส
นาง อมรรัตน์ พร้อมกับนายวิษณุ สาธิไทยนะครับเรียนเชิญที่คณะเจ้าภาพนะครับตระกูลเข็มไทยสงฆ์นะครับให้โอกาสกับลูกหลาน
เอ้ย หาหยังก็บ่เห็น
เพราะมันเท่าหน้าเท่าหลัง
ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับมาเป็นส่วนหนึ่ง
บ่แล้วก็สิมีคนเสี่ยงเรานำนี่ล่ะ
ในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องแฟนๆนะครับจะร่วมเปิด
บ่ได้สิบ่ายนำเจ้าอยู่หัน
เขาบ่หวังดีกับเราก็มีอย่าไปเชื่อใจทางอย่าไปวางใจคน
ทอดบารมีโคลานถึง สอนรามดวงจันทร์ครับกับตระกูลหงไทยสงฆ์สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก็ถือว่าเป็นการกล่าวเปิดงานเป็น
ผู้ใดสิมาหาเสียงเล่นคนเนาะ
เพชรน้ำหมากก็จั่งสิไปเชื่อใจมันมัน
ที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับต่อไป ก็จะเป็นหน้าที่ของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆภายใต้การสนับสนุนโดย
ลางเที่ย มัน หลอยเอาของเราไป
เครื่องดื่มสมุนไพรวาซี่ สุขภาพดีได้คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ
เป็นตาได้ท่าบ่ล่ะมื้อเนี่ย
สมานกาเมครับคิดถึงเสื้อยืด
หาบ่ทันเห็นอยู่
คิดถึงสมานกาเม
ถุงนี้ก็บ่เห็น
เฮียหมานข้าวมันไก่ กาแฟมวยไทย
ถุงนี้ก็
ในเครือบริษัทสมานบิสเนสกรุ๊ปจำกัดนี่คือผู้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
บ่เห็น สองถุงแล้วบ่เห็น
ปานรถพุ่มพวงเอารถ
โอ๊ยอันนี้ก็ นั่น
พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดง
จักว่าถุงใดเป็นถุงใดแน่
คนซื้อมาให้เก็บเล็กผสมน้อยเอาไว้ก็บ่ได้
สดด้านหน้าเวที ในฐานะที่พวกเราเป็นประชาชนคนไทย
แม่นนั่นเก็บไว้
ที่อยู่ภายใต้การปกครองของระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศพระองค์ทรงเป็นจุดศูนย์
แฟนเพลงเพิ่นซื้อมาให้
ดีเนาะมีแฟนเพลงซื้อมาให้แหม่
รวมใจของคนไทยทั้งชาติ พวกเรามาแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่าน
โอ๊ยเห็นว่าเฒ่าก็มีผู้ซื้อมาให้คือกันล่ะเพิ่นก็ลิโตนคนเฒ่าคนแก่คือกันล่ะ
ด้วยการลุกขึ้นยืนตรง ทำความเคารพบทเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกันเชิญครับ
เฒ่าแต่อายุ
นั่นบ่เห็น โอ๊ยวิน
หลายแหน่แต่อายุซื่อดอก ผลงานบ่เคยหลุดหย่อน เอาซั่นเถาะไป
แต่งตัวทั่วที่แล้วดมยาหาเที่ยก็บ่ทันแล้วอยู่
มันบ่ได้ อั่น วิ่งนำเจ้าแต่งดอกมันวิ่งนำเจ้างวกหาของเนี่ย
นี่ก็บ่มีนี่ก็บ่มีก็บ่มีมันสิสีแดงดอก นี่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  นี่หาอีกกันน่ะถุงนี่มัน หายากแท้ เด้อก็เห็นนี่สิฟาดแม่นเข้าป่าให้เบิ่ง
สิท่าใส่หัน
นำไปเอาตั่ว
สิว่าเฮ็ดหยังก็สินำไปเอาอยู่
ออกกำลังกาย
สร้างว่า
นั่นบ่เห็นอีหลี ก็นอนเห็นแท้ล่ะสิฟาดมัน
บ่ได้ทาดอกข้อยว่ามื้อนี้
หาหยังก็บ่เห็น ถ้ามีขวดน้ำเปล่าน้อยๆเอามาให้แหน่เด้อ
เดี๋ยวมาหยัง
สิมาใส่ซันไลต์
กินน้ำเบิดเดี๋ยวมาให้
เอามาใส่ซันไลต์ไล่ ซันไลต์เอามาไว้ท่าซักผ้า
ยังบ่เอาแฟบ
แฟบก็ใช้ผสมกันเพราะว่า ซันไลต์นี่ มันสิดำปานใดปานใดคือคราบถืกคราบถืกมันหยังมันก็ออก ผ้าเราดำๆมันแช่ไว้คราวเดียวซันไลต์มันก็จัดการเอง
โอ้อันนี้เป็นสูตรใหม่ของแม่ใหญ่หวึ่งพี่น้อง
เป็นเคล็ดลับ ผู้ใดมาฟังลำก็ซื้อมาฝากแหน่เด้อซันไลต์ก็ได้
ผู้ใดสิมาฟังลำใจเกินร้อยก็ซื้อสไลด์มาฝากแม่หวึ่งนำแหน่เด้อ
สิมาท่าสากหัวดอก
แต่ว่าผมเพิ่นดอกก็ดอกแล้วแหม
มันเสียบ่คือบ่เห็น
เทคนิคการทาปากแม่ใหญ่หวึ่ง
คำสอนของยายบุญคำ ยังดังก้องอยู่ในหูของผมบอยศิริชัย มาจนถึงทุกมื้อนี้ ผมได้เริ่มต้นชีวิตการเป็นนักแสดงบนเวทีหมอลำ ด้วยการเป็นหางเครื่องวงดนตรีเพชรพิณทองตั้งแต่ตอนอายุ 12 ขวบ ด้วยความเคารพศรัทธาในศาสตร์และศิลป์ของการแสดงหมอลำ ผมตั้งใจฝึกฝนอย่างหนัก ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนได้เป็นพระเอกหมอลำวงแก่นนครบำรุงฝูงชนกุดบ่อทอง จนถึงคณะระเบียบวาทะศิลป์
แล้วเราบ่
ด้วยการเก็บหอมรอมริบ
บ่
ยังอีก
จากเงินบาทหนึ่งเป็น 2 บาท ร่วมกันเป็นวงกลอง
ลิปสติกก็อันมันดีก็หมดแล้วล่ะ
พอจะได้ตั้งวงหมอลำเป็นของตัวเองได้ คณะหมอลำใจเกินร้อย จึงเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2559
พอติปิ
ด้วยพลังศรัทธา และความฮักความเมตตา ของพี่ๆน้องๆ
มันหลายอันหลายแนวแท้
ผมและคณะหมอลำใจเกินร้อย จึงได้ยืนหยัดรับใช้สร้างสรรค์ผลงาน สืบสานวัฒนธรรมอย่างแข็งแรงมาจนถึงทุกมื้อนี้ บ่ว่าสิเกิดอุปสรรคอันใด ผมขอสัญญาว่า ผมสิสู้เพื่อลูกน้อง เพื่อครอบครัว และเพื่อมิตรรักแฟนหมอลำที่ให้ความอุปการะผม
ผมสิเชื่อเพื่อผมสิสู้เพื่อเจ้าของก็บ่ว่า
ตลอดไปครับ ผ บอย ศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยครับ
เปิดวงแล้วพี่น้อง เขาบ่ได้ยินดอก
อ้าว มันเป็นตาขาดแท้
ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปใหม่ คลิปใหม่เด้อครับผม เอาไปเบิ่ง หวัดดีผู้เบิ่งแน่
ฮะ
ลาผู้เบิ่งแน่ ลาผู้เบิ่ง
ฮะ
ลาผู้เบิ่ง
บ๊ายบาย